สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป ที แอน ที รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทยที่เคารพรัก วันนี้ผมพาเจ้าก้านกล้วยนะครับ มาที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มาสลับล้อกับเจ้าปีใหม่ครับ เพราะว่าเจ้าปีใหม่ก็จะเสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วนัดส่งวันที่ห้านะครับ <coughs> ก็น่าจะทันนะ เดี๋ยวพาไปรีวิวดูเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เจ้าปีใหม่ก็ถอดล้อรอไว้เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ผมนี่แหละ เมื่อกี้อุบิเหตุนิดนึงครับ เดินทางมาเอ่อแยกอุบลรัตน์นะครับ มาถึงใกล้จะถึงทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ก็อุบิเหตุไอตัว regulator นะครับ ไอตัวสามที่มันมีปัญหาที่บอกน้ำมันฉีดออกที่มันนะมันแตกเลยทีนี้ มันหนักไม่ได้หลวมมันแตก ผมก็เลย เอาสายที่มันที่มันไม่ผ่านไอตัว regulator เสียบ จิ้มเข้ากระเป๋าน้ำมันเลยนะครับ ก็เลยโทรไปถาม <laughs> ช่างเอ็มตีระเบิดบอกว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ช่างเอ็มบอกว่าค่อยๆไปก่อน แต่ว่าผมก็เลยบอกว่าถ้าเราถอดปั๊มติ๊กล่ะ ผมกลัวแรงดันมันเยอะเกินอ่ะ กลัวกระบอกมันแตกนะครับ ช่างเอ็มเลยบอกว่าให้ ถอดสายปั๊มติ๊กออกสายหนึ่ง ถอดออกปุ๊บก็ขับมาปุ๊บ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 มา ได้ประมาณสองกิโล หลับ หลับเลย จอดอยู่ประมาณสามครั้งอ่ะ <laughs> ดีที่ผมเอาเครื่องมือมาด้วยครับ เครื่องไม้เครื่องมือเอามาด้วยนะครับ ไม่งั้นจบเกม ทีนี้ เอฟ ซี ก็มาเห็นพอดี ลากรถเกี่ยวข้าวมาเห็นพอดี เลยถามว่าเป็นอะไรครับเสี่ยท็อป ผมเลยบอกว่าไม่เป็นอะไรครับ สายน้ำมันหลุด อ่าเขาก็นึกนึกเขาก็คิดว่าผมไม่มีเครื่องมือเนาะ ผมก็เลยว่าขอบคุณครับทำได้อยู่ทำได้อยู่ เพราะว่ามันจะเสร็จพอดีไล่ลมเสร็จพอดี ก็เลยสตาร์ทก็เลยได้มานี่แหละครับ แต่มันก็ไม่แน่นะ ต้องดูไปเรื่อยๆเนี่ย ผมก็ไม่กล้าขับเร็วกับประมาณแปดสิบนะครับพวงมาลัยก็ไม่ตรงหรอก เดี๋ยวจะไปตั้งนี่แหละ ประมาณแปดสิบครับ กะว่าจะมาให้ถึงประมาณบ่ายสาม ไม่ทัน ก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมนอนอยู่นี่แหละคืนนี้ เจ เอ็ม ก็ไม่ได้มาครับ เจ เอ็ม ไปงานบวชพี่ชาย ผมมาคนเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าหนองบัวลำพูละนะครับ ลงจากอ่าอะไรนะ เขาขาดช่องเขาขาดมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ทางนี้เขาใช้คนเกี่ยวเอาเลย ไม่ใช้รถเลยอะ ลงแขกใช้แรงงานคน ผมก็จะลองใส่ล้อหน้า ล้อเล็กดู เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีกระบะ พอไม่มีกระบะปุ๊บหางมันตกนะครับ พอหางตกปุ๊บหน้ามันเชิดครับ ไม่สวย ก็เลยจะถอด ไอ้ล้อวงนี้ออกก่อน เอาล้อเล็กใส่ทั้งหมดนะครับ กระทะมีเนียมใส่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวค่อย ไปเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางนะครับ เจ้าปีใหม่ ไม่กล้าเหยียบแรง จากง่วงนอนง่วงนอนก็กลายเป็นแบบว่า สะดุ้งตื่นอ่ะ <laughs> เหม็นน้ำมันก่อนประการแรก ขนาดเปิดแอร์นะ เหม็นน้ำมันเลย ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับ มันเหม็นน้ำมันขึ้นมานิดนึง เหมือนเอาไฟแช็กไปลนสีรถอ่ะ มันจะเหม็นๆอย่างนั้นแหละ นิดๆนะครับ ก็เลยจอด ออกจากไฟแดงมาก็เลยจอดดู ใช่จริงๆด้วยครับ น้ำมัน ออกแต่ไม่เยอะหรอก เอาประมาณสองสามร้อยบาทนะครับ ไม่เหมือนตอนนั้น ตอนนั้นออกยาว หนีเด้อหมา โอ้ ทางนี้ก็ งูปิ้ง <laughs> ต้องลัดโค้งเอาครับ เพราะว่าหาง เราไม่มี มีแต่หัวเคสซีครับ ลัดโค้งเอา ไม่งั้นมันบานครับ มันหนักหัว มันจะบานออกไปโน่นเลนนู้นน่ะ ถ้าน้ำหนักมาทิ้งที่หัวเยอะๆนะครับ เข้าโค้งหนักๆมันก็ไม่อยู่ครับท้ายปัดนะครับไม่งั้นก็ บานครับดึงดึงโค้งไม่เข้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตัว regulator นะครับที่บอกว่ามันแตกนะครับแตกเลยนะคราวนี้ ไม่ใช่ว่าน็อตคลายนะครับแตกเลยเอาเชือกรัดไว้ไม่อยู่ครับ มันหนัก นะครับ นี่ครับจะให้ดูตัวที่มันแตก เขาเรียกว่า regulator ตัวคุมน้ำมัน ไหลกลับนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็อาจจะทำให้ กระเป๋าน้ำมัน แตกได้ครับระเบิดได้นี่ครับ หนักนะครับเนี่ย นี่มันจะอยู่ทรงนี้ <coughs> เนี่ยจะอยู่จะอยู่อย่างนี้ ทีนี้เวลาวิ่งมันก็เขย่าอย่างเงี้ย โดยที่มันยึดแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไหนล่ะ มันยึดแค่นี่มันยึดแค่นี่อย่างเดียว อันนี้ก็อยู่อย่างนี้ เนี่ย นี่ครับ นี่มันจะอยู่อย่างเงี้ย ยึดอยู่อย่างเงี้ย ไอ้นี่มันก็เลยทนไม่ไหวครับมันเขย่าอย่างเงี้ย มันก็เลยแตกใช่ไหมแตกข้างใน ร้าวข้างในเลย ปกติน็อตตัวนี้จะคลายคลายออกแล้วก็น้ำมันกระเด็นออกอันนี้มันไม่คลายครับมันแตกเลยครับ ผมก็ว่าเอ้าน็อตไม่คลายแล้วมันออกตรงไหน สตาร์ทนี่พุ่งออกมาเลย เพราะว่าไอตัว ปั๊มติ๊กเนี่ยมันดันน้ำมันอยู่แล้วครับ มันก็ดันออกมา ผมก็เลย เอา เอาตัวที่อยู่อยู่ตูดเนี่ยก็คือสายไหลกลับทั้งเนี่ย เอามาใส่แทนไอ้นี่เลย เดี๋ยวมาดู จิ้มเข้าตรงนี้เลยจิ้มเข้ากระเป๋าเลย เกือบไม่ได้กันน่ะ นี่ครับเอาจิ้มเข้าเลย ปกติมันจะอยู่ตรงสายนี่นะครับ กลัวกลัวว่าแรงดันมันจะทำให้กระเป๋านี้แตก เพราะว่าปั๊มติ๊กมันจะไม่ มันจะไม่หยุดนะเพราะว่ามันไม่มีตัวคุมแรงดัน ทีนี้ผมก็เลย เอ็มตีระเบิดก็เลยบอกว่า ให้ถอดสายออกเส้นหนึ่ง ถอดออกแล้วปุ๊บน้ำมันไม่ดันขึ้นกระเป๋าน้ำมันหมดหลับกลางอากาศอีก มาได้สองกิโล ดีนะมาถึงอู่เนี่ย ทีนี้ ทางอู่เอ็มตีระเบิดเขาก็บอกว่าเออพี่ส่งไอ้นี้กลับมา เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ เนี่ย คือมันต้องยึดไอ้นี้ด้วยครับ นี่ ไอ้ตัวปัญหาคือเนี่ยมันหนัก หนักประมาณ อู้หลายขีดอยู่ด้วยนี่ จะบอกว่าครึ่งกิโลก็เยอะเกินไปก็ประมาณสัก หนึ่งในสองหนึ่งในสี่กิโลหนึ่งมีสี่ส่วนไอ้นี่ส่วนหนึ่ง นะครับ หนึ่งกิโลมีสิบขีดใช่ไหมอันนี้สองจุดห้าขีด อุ้ยอย่าว่านะผมว่าสามขีดว่ะ หนักอยู่ เนี่ยมันต้องยึดตัวเนี้ยที่จริงมันต้องหาอะไรยึดตัวนี้ก่อน มันไม่มีตัวยึดมันก็หนักครับทั้งสายนี้อีกถ้าสายนี้มาเป็นน้ำหนักถ่วงไปอีก ก็เลยทำให้ เกือบมาไม่ถึงครับ ดีนะเอาเครื่องมือมาด้วยแล้วก็เตรียมการมาเป็นอย่างดี เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละน่าสงสารมันอยู่ ฝั่งนี้ครับมันแตก มันก็น่าจะ มันก็น่าจะอดทนอดกั้นมานะแต่มันหลุมเยอะจริงๆเส้น เลี้ยวเข้ามาตรง เอ่อเขื่อนอุบลรัตน์หลุมถ้าใครเคยมาจะรู้ว่าอภิมหากาพย์หลุม หลุมแต่ละทีนี่กระโดดจนแบบ นี่ครับเจ้าปีใหม่ เดี๋ยวดูกันคลิปหน้าครับปีใหม่ ก็ยกเพลาโบกี้ขึ้นแล้วครับ เหลือสลับล้อครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ